สวัสดีค่ะผมช่องแก้มปนัดดาเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ ตอนนี้หนูถึงแล้วย่างจากรถบัสมานี่ประมาณสามร้อยเมตร แต่พี่เกม
พูดได้บอกว่าเป็นกิโล
ไอ้ไอ้เกม
มือ
เอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออน้องอันนี้แล้วนี่ อันนี้หน่อยไหมที่วันไหมมันทายน้ำไหน
เห็นอยู่
<laughs> เวิร์กพอมาเซเว่นเลย
บูจาดเลยบูจาดไปแล้ว
แม่เนี่ยแม่ขึ้นมาเร็วแท้เอ้ยมาน่ะโอ้น่ะเออ <laughs> หนาคืออันนี้เลยหนาคืออันอาเธอร์ไหมโอ้ยเออคือค่ะ ไออาเธอร์แม่ลูกวันไหมแม่ไอเทพแม่
ออนอ๋อลูกเทพ
เออ
ตาลูกเทพ
ก็ล่ะเออนะฮักจ้าเมื่อกี้นะแม่ย่างว่าแต่รถบัสอยู่พูนแม่น่ะ <laughs> ว่าไก่
ย่างไก่
บ่จ้ะ
สรุปไก่ว่าไก่
<laughs> โอ้ยขั้นเขียวแม่
ว่าดุกดุกเกิดเป็นต้นถนน อัน
<laughs> เออ <laughs>
บล็อก
ผู้ชายเนี่ยผมคือยาวท่านเสด็จงง
เต้ย บล็อกอีเต้ยค่ะ
อัปสราผู้ชายคือผมยาว
อันนี้มาอันนี้มาทำไมอ่ะ
เอาเด็กใหม่
มาจ็อบเหรอ
เอ้ยออแดไม่ได้ออแดไม่ได้
ก็เป็นหนังจีน
เด็กไม่มา
ก็จะไปนั่งเต็นท์ด้วยไง
ก็ต้องไปยืนบ่ดิ หนู
อันนี้เขากำลัง blocking เพลงนะคะพ่อแม่เพลงของน้องอิงฮัง blocking ไหม
อันรู้สึกว่ามันกำลังจาง <laughs> มันเริ่มจางแล้ว
เออ แล้วหรือว่ามันเป็นสีนี่
จะนมันจางแล้วมั้ง
บอกเออทำไมรู้สึกว่าฉากจาง หรือว่าอาจจะเป็นสีนี้อยู่แล้ว แต่ก่อนมันแจ่มกว่านี้เนาะอันวะ
อืม
เนี่ยมันแจ่มแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ย
เชื่อไหมว่าใส่คอนแทคนี้คือหาย
เนี่ย
แมน
มันเป็นโฟมแล้วเขาก็ใช้อะไรนะ
แต่ <laughs>
อะไรไม่รู้ที่เอาโฟม
มันอาจจะถือฝุ่นหรือเปล่า
บ่รู้
สีกันสิ
สวัสดีค่ะแลนด์ใหม่
ใช่ค่ะ
<laughs>
ถึงกันไหมเนี่ย เอากางเกงมาคืนด้วย
คิดถึง ที่เขาลุมล้อมไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าวีรกรรมเยอะไง
แมนแมนแมน
บอกมื่อนี้เห็นอยู่จอดอยู่อันนี่ไหม
ไป
แล้วคุณไม่รู้เรื่อง
แล้วเดี๋ยวไปใช้งาน
สุรศักดิ์ลำปี สี่ห้า
เขาอยู่ใส่วะเพื่อน มึงมึงนั่นนั่นนั่น อะไรอ่ะ แม่พ่วงมานี่
อหย่างอ่ะ
นำทางโขงใจชมวัฒนธรรมความหักของฝากให้กับสาวลาวถ่ายทอดโดยพระเอกแห่งเสียงประจักษ์
ลำออกไปวางกล้องก่อนเลยถูกงาวางไว้ตรงนั้น
โชว์
ให้กินไปแล้ว ฟังก็เด้อบอกเห็นอยู่ติ เห็นอยู่บ่ <laughs> ชอบกล้วยค่ะแม่
แล้วมาเต้นฝั่ง เขาจะเปลี่ยนใหม่
วัดโพชัยบ้านเดือ
ทายหมดเลยบอก
ขี่รถอย่างมาได้รถใหม่มาไปนี่
ขี่รถยังมามือนี่
ขี่รถพ่วง
โอ้
โอ๊ย
ย
ขี่รถตู้มา
โอ้
โอ้ยดีใจน้ำไหลโอ้
รถตู้ลำโพง
โอ๊ย
ยเนาะ แต่สั่งแต่
กล้องก็สวยแต่กล้องอีหยังนี่
ใส่แอปใส่แอป
มันไลฟ์ในแอป
แอปยังไง
ถ้าถ้าพี่ไลฟ์ในแอป YouTube โดยตรงมันตัด
มารวมกันถ่ายโปงหน่อยเร็วมาถ่าย
อันนี้คือแอปอะไร
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
รูปหน่อย
อันนี้คือแอปอะไร
เห็นหรือเปล่าแอป แอปถ่าย
เข้ามาลูกเข้ามาลูกเข้ามา
ยังล่ะ ไปเต้นไปเฮ้า เต้นเต้น
ทำมือแบบนี้ไม่ได้หรอ อันนี้
เอียเลี้ยว
จังหวะจังหวะนั้นจังหวะนั้นจังหวะนั้นจังหวะ
บ้านบ้านอีหยังล่ะ อิหยังก่อ บ้านบ้านอิหยังนี่ตำบลหมักแข้ง
เขาถือตุง เขาถือตุงเขายืนเป็นผู้รายการ
คือที่ เธอไปงานน้ำผู้ใด ไปงานน้ำผู้ใด ไปคณะหยัง
ค่ะพ่อแม่และสำหรับคลิปนี้ลูกสาวขออนุญาตปิดคลิปแล้วค่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย <laughs>